สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง live ค่ะ
อยู่กับต้นนะครับ
อยู่กับทันด้วยจ้า
แน่นอนว่าจะเราสองคนนะครับคุณผู้ชมการรับชมยังมีเหมือนเดิมทุกวันดูได้เลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ มีทาง Facebook daradaily.com ครับ <laughs> YouTube แล้วก็มีเช่นกัน daradaily official ครับ ทาง TikTok แล้วก็มีนะ daradaily official คุณผู้ชมมาดูสดกันได้ ดูย้อนหลังกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
จ้า ก็ทักทายแฟนๆ อย่างเป็นทางการ วันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆ
ครับ
คนน่าจะได้กลับมาทำงานกันแบบเต็มระบบแล้วถูกต้องไหมแม่
ใช
ห่ลังจากที่เดินทางไปกลับบ้านบ้าง ไปเที่ยวไปปาร์ตี้ ไปพักผ่อนไปชาร์จแบตกันแบบโหเต็มเหนียวกันมานะคะ
ครับ
ก็วันนี้เปิดวันแรก <laughs> วันที่เท่าไหร่นะแม่วันนี้
วันนี้วันที่ 5 แล้ว
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างเงินในบัญชีเหลือไหม
นี่สามารถส่งมาบอกกันได้นะ
หลายคนบอกไม่เหลือเพราะว่าเราได้จับจ่ายใช้สอยไปกับปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะมีหลายๆคนเห็นเนาะเห็นบางคอมเมนต์ใดๆเขาก็แซวกันบอกโหอยู่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
2,000 เนาะใช้ได้1อาทิตย์เลยแต่ว่ากลับบ้านไป
ครับ
20,000 ใช้ไม่พอ เนาะไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอวันที่หวยออกอีกทีนึงมาลุ้นกันอีกทีเติมเงินในกระเป๋ากัน
รอลุ้นกัน
<laughs> วันที่เท่าไหร่นะแม่ปีนี้
17
17นะทุกคน <laughs> น้องบอกทำไม
เพราะ 16 ก็คือวันครู
10 วันครู
ก็เลยเลื่อนไปวันที่ 17 มกราคมอีกประมาณ 12 วันเท่านั้น แป๊บเดียวคุณผู้ชม
แป๊บเดียวนะคะ และแน่นอนค่ะบันเทิงเราก็ยังคงจัดให้ทุกๆคนอีกเช่นเคย มีมาเสิร์ฟแบบตลอดเลยนะจ๊ะ
วันนี้ครับมีข่าวของนางเอกคนสวยนะครับ กานต์ณัฐชานะ เราก็ไปอัปเดตผลงานของปีนี้ รวมไปถึงนะครับ อัปเดตว่าปีนี้จะมีผลงานอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับ
ครับผมแล้วก็มีความปังของน้องแบมแบมด้วยค่ะ บอกเลยว่าเขาเดินเกมปังต้อนรับปี เดี๋ยวเขาจะมีการเข้าร่วมคอนเสิร์ตด้วยจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามค่ะ
แล้วก็มีข่าวของเธอคนนี้นะครับ น้องเบ็คกี้รีเบคก้านะ เตรียมเฉิดฉายนะครับ ในงานระดับโลกบอกเลยว่าปังเช่นกันครับ
ครับผ มแล้วก็มีอีกหนึ่งความปังค่ะของสาวสวยคนนี้นะคะ น้องเบสคำสิงห์เขาจะได้เล่นเป็นนางเอก MV ค่ะ เป็นเพลงโปรเจกต์ใหม่เนี่ยของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวน่ารักนะครับ เมื่อเจนนี่นะครับจีซูแล้วก็โรเซ่นะมีการส่ง food support ให้กับลิซ่าถึงกองถ่าย รวมไปถึงนะครับน้องมินนี่ด้วยก็ไม่พลาด support เพื่อนนะครับช่วงท้ายรายการนะครับ
ครับผ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ม
ข่าวของเธอคนนี้นั่นคือนางเอกคนสวยกานต์ณัฐชานะตอนนี้บอกเลยว่ามีภาพยนตร์นะครับ เรื่องปอบดิบดิบนะครับกำลังฉายอยู่สามารถรับชมกันได้ และอีกหนึ่งกระแสนะครับความปังต่อเนื่องบอกเลยว่าละครนะ เรื่องลวงตอนนี้นะครับกำลังจะลาจอรวมไปถึงนะครับปีหน้านะ ไม่ใช่ปีหน้าหรือปีนี้ จะมีผลงานเรื่องใหม่นะครับกับหนุ่มธันวาสุริยจักรนะครับกับละครเรื่องลางปริศนา มีโอกาสนะครับเจอสาวกานต์ณัฐชานะก็ไปถามกันสักหน่อยให้อัปเดตผลงานนะครับรวมไปถึงโปรเจกต์พิเศษ ไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับแบบ exclusive กันเลยครับ
ได้ค่ะลางปริศนากับพี่ธันวาจริงๆถ่ายจบไปประมาณปีถึง2ปีแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราสนุกในตอนถ่ายทำมันก็จะมีความสยองผสมกับความ comedy หน่อยๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ production อะไรต่างๆแน่นอนว่าเป็นพี่รอนทำก็คือสนุกแน่นอนแล้วก็เข้มข้นแน่นอนค่ะเรื่องนี้แตกต่างจากทุกเรื่องที่ผ่านมาแน่นอนค่ะเพราะว่าจะมีความลึกลับลี้ลับในตัวละครของแต่ละตัวละครด้วยได้ดูกันแน่นอนค่ะโอ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นละครที่แบบสต็อกไว้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆทั้งปีมานี้กันก็ไม่ได้ถ่ายละครเลยค่ะเพราะว่าเรามาสายของภาพยนตร์อย่างตอนต้นปีก็ถ่ายปอบดิบๆแล้วก็ปลายปีถ่ายอีกภาพยนตร์เรื่องนึงเราก็เลยยังไม่มีแกปช่วงเวลาที่ได้รับละครค่ะแต่ก็จริงๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นงานที่มีมาเรื่อยๆดีกว่าแต่ว่าปีนี้ทั้งปีหนูไม่ได้รับละครนะคะทุกคนหนูไม่ใช่งานแน่นนะ <laughs> มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องอากาลิโกโฮเทล ก็เล่นกับพี่อแมนด้าพี่ก้าวจิรายุค่ะแล้วก็ คิดว่าน่าจะเข้าโรงภาพยนตร์ประมาณปลายปีหน้าค่ะแล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยัง spoil มากไม่ได้แต่อยากให้แฟนๆได้ติดตามก็จะเห็นหนูในลุคใหม่แบบใหม่สไตล์ใหม่แน่นอนค่ะ <laughs> ว้าวไหมเอาเป็นว่าแฟนๆเคยเรียกร้องอยากเห็นหนูในแบบนั้นก็จะได้เห็นกันแน่นอนอุ้ยเอาจริงๆนะคะ เงียบเหงามากเลยค่ะคือพี่แชปก็เพิ่งถามหนูว่า ทำไมการไม่มีคนมาจีบเลยเหรออะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกเออไม่มีจริงๆพี่แชปก็เลยบอกว่าหรือเขาคิดว่าหนูมีแฟนหนูก็เออเป็นไปได้ก็อยากจะบอกว่าหนูโสดนะคะทุกคนพี่แชปเอาจริงๆไม่ได้เหงาค่ะเพราะว่าเพื่อนค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบงานมาเรื่อยๆค่ะภายในปีนี้แต่ว่าถามว่าอยากมีคนดูแลหัวใจไหมก็อยากมีแล้วนะคะอยากมีแล้ว ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ จริงๆจริง ๆ หนูมองว่าอาชีพนักแสดงมันก็ต้องดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วหนูก็เข้าคลินิกค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็แบบ maintain ดูแลตัวเองเรื่อยๆ อันนี้เราพูดความจริงเลยเพราะว่าจะบอกว่าไม่เข้าคลินิกก็ไม่ได้อะก่อนอื่นเลยนะคะ ขอฝากเรื่องปอบดิบดิบก่อนค่ะ ดูได้ทั้งในประเทศไทยรวมไปถึงสปปลาวค่ะ แล้วก็เรื่องใหม่คือเรื่องลางปริศนาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ The Hotel แล้วก็ฝากโปรเจกต์ที่ตอนนี้ยังเป็น Secret อยู่นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
แน่นมากในปีนี้นะสำหรับกานต์ณัฐชานะก็อย่างบอกไปภาพยนตร์ปอบดิบๆก็สามารถไปรับชมกันได้แล้วตอนนี้นะครับรวมไปถึงละครเรื่องลวงนะครับกับหนุ่มยูโรนะครับเหลือ2ตอนสุดท้ายนะครับจะลาจอจบวันที่8นี้นะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับมาดูผลแบบว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงเขาบอกว่าอาจจะคาดไม่ถึงนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับกับลางปริศนานะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าพลิกบทบาทเช่นกันกับหนุ่มธันวาเรื่องนี้ได้ดูกันแน่ปีนี้รวมไปถึงนะครับเราก็ไปถามว่าแล้วจะมีโปรเจกต์พิเศษไหมกับปีนี้กานต์บอกว่ามีแน่นอนเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนอยากให้เล่นกันซึ่งเราก็รู้แล้วเป็นอะไรแต่ว่ารอติดตามชมกันได้เดี๋ยวเขาจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการนะครับงานเยอะขนาดนี้นะเราก็ไปถามเรื่องความรักเป็นไงบ้างเธอบอกว่าก็เหงาโสดนะก็ทุกคนก็คิดว่าเธอมีแฟนแล้วแต่เธอยังไม่มีนะยังโสดสนิทนะครับสวยขนาดนี้ก็อย่างบอกไปว่าเธอบอกว่าก็เข้าคลินิกแหละเราก็ไปถามว่าทำไมถึงสวยขึ้นเยอะกานต์บอกว่าช่วงนี้ก็มีการเข้าคลินิกนะครับรวมไปถึงก็ผลงานก็เยอะนะยังไงก็ติดตามผลงานของกานต์ณัฐชากันได้นะปังทุกเรื่องอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะอย่าพลาดนะกับปอบดิบๆไปดูกันได้เลยนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผม
แต่ว่าเราเจอเขาสวยมากเลยนะ
เออ
ยิ่งเจอยิ่งสวยอ่ะ
น้องสวยจริง
เพราะว่าเราเคยแบบว่าสัมภาษณ์ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
อืมอืมอืม
พอเจออีกครั้งหนึ่งโหออร่าพุ่งกระจาย
เออไม่เจอน้องกี่ปีละ
ก็หลายปีนิดๆแต่ว่าอย่างบอก
<laughs> หลายปีนิดๆเป็นยังไงนะ
ก็ปีนิดๆแต่ว่าพอเจอปุ๊บนี่ออร่าแบบว่าพุ่งมาก
อ๋อ อืมอืม
ไม่แน่นะในหนังร้อยล้าน
อืม
ขอให้แบบว่าติดตามผลงานของกานต์กันได้นะครับ
ครับผม
Okay.
อ่ะมีสาวสวยแล้วก็ต้องมีหนุ่มหล่อหรือเปล่าเอ
มี
อกับคนนี้เลยค่ะน้องแบมแบมกันพิมุกค่ะทุกคนค่ะหลังก่อนหน้านี้เนาะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะก็มีแต่งานปังกิจกรรมเด่นนะคะอีเวนต์โดนใจของแต่ละแบรนด์ให้แฟนๆเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมให้ได้หายคิดถึงกันก่อนที่จะข้ามปีนะคะทุกคนแล้วก็จะต้องบอกว่าน้องมีความปังมาให้พวกเราได้กรี๊ดกร๊าดกันอีกแล้วแม่นะคะเพราะว่าน้องแบมแบมค่ะจะเข้าร่วม Dream Concert World Tour 2026 ค่ะที่ไคตักสเตเดียมฮ่องกงนั่นเองในวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะทุกคนค่ะ เวลาดี 18:30 น.ค่ะ อันนี้ก็เป็นตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งจะตรงกับเวลาที่ไทยคือ 17:30 น.ครับผม ซึ่งงานนี้ค่ะจะเปิดจำหน่ายบัตรในวันพุธที่ 7 มกราคมนี้ค่ะ 10 โมงตามเวลาท้องถิ่น อุ๊ย ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ครับ
ใครที่อยากเจอกับน้องแบมแบมสุดหล่อของเราค่ะ อย่าลืมนะ บงบัตรใดๆ
อ่า
แม่ต้องกดแล้วหรือเปล่า
ใกล้แล้วอีกประมาณ2วันเตรียมตัวกันให้พร้อม
แม่ต้องมีแล้วเนาะ
ต้องมีคุณผู้ชม
แม่จะไปฮ่องกงเลย
อยากให้ทุกคนได้ไปพร้อมๆกันอวยพรให้โชคด
<laughs> โอี้นะคะ แล้วก็ยังมีแบบอีกหลากหลายคนเลยเนาะที่พวกเราได้ไปเจอกันค่ะ และนอกจากนี้ความปังของน้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เพราะว่าน้องแบมแบมค่ะ ยังขอเปิดศักราชด้วยการถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ตแรกของปี ในฐานะ frontman คนล่าสุดของ ELLEMEN ค่ะ กับ Total Look จาก Louis Vuitton Spring Summer 2026 โอ้โห อยากเป็นทีวี <laughs> เครื่องไหนก็ได้สักเครื่องหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ แม่ดูลุคของน้องเป็นยังไง
หล่อมาก
หล่อมากนะคะ ก็ถ่ายทอดความหรูแบบสุขุมค่ะ ผ่าน detail งาน craft นะคะ และก็ silhouette ด้วยนะทุกคนค่ะ เห็นแล้วก็แบบ ดีงามหล่อจังเลย มาในแบบลุคเท่ๆ แล้วสีสันเป็นยังไง สีเขียว เขียวเหนียวซับไหมแม่
เหนียวซับ
จับจิตจับใจไหมจ๊ะ
อืม
นี่ แล้วเขามีความเป็น detail ในการซูมเข้าไปในดวงตา มีตรงไหนอีกแม่
ที่นิ้วใช่ไหม
ข้างๆ คอใดๆ โอ้โห เห็นแล้วก็แบบแหม ลูกเราโตขนาดนี้แล้วหรอ
ครับ
นะคะ โตมากๆ โตจริงๆ จะ 30 แล้วอ่ะทุกคนค่ะ แต่เรายังมองน้องเป็นแบบเต้าแบม 3 ขวบใช่ไหม ทีมแม่ใดๆอ่ะเนาะก็เข้าใจได้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าน้องก็คือหล่อขึ้นหล่อขึ้นจริงๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าก็สามารถที่จะติดตามแฟชั่นเซตนี้นะคะ พร้อมกับบทสัมภาษณ์สุด Exclusive ได้ในนิตยสาร ELLE Men Thailand นะคะ ฉบับเดือนมกราคม 2026 นะจ๊ะ และทุกช่องทางออนไลน์นั่นเองเนาะ ใครที่อุ๊ยอยากมีเอาไว้ อยากเก็บน้องเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะทุกคนค่ะ อดใจรอกันอีกสักหน่อย เป็นยังไง เปิดปีมาก็มีทั้งเรียกว่า
อ่า
คอนเสิร์ต มีนิตยสาร และยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันได้ค่ะ น้องยังหล่อได้อีก
จริง
<laughs> ยังแบบทรมานจิตทรมานใจพวกเราไปต่อไปได้อีกนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวละกันรับความปังของน้องกันได้เลยนะคะ
มาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่า
Okay.
เธอคนนี้ก็เปิดมาปังตั้งแต่ต้นปี 2026 นะครับ นั่นก็คือน้องเบ็คกี้นะครับรีเบคก้าคุณผู้ชม เพราะว่าเดินเกมกับงานระดับโลกกันเลยทีเดียวบอกเลยนะครับ ครั้งนี้นะลอสแองเจลิสนะจะลุกเป็นไฟ เพราะน้องเบ็คกี้นะครับเตรียมบินลัดฟ้าสู่สหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมงานอีเวนต์ Chanel Coco นะครับคลาสที่จัดขึ้นที่เมืองลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียนั่นเองเดี๋ยวน้องเบ็คกี้นะครับมาในฐานะนี่เลย Chanel นะครับ Ambassador คนสำคัญจากประเทศไทย
อืม
โดยงานนะครับจะมีขึ้นในวันที่ 7 มกราคมนี้เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือว่าวันที่ 8 มกราคมนะครับเวลา 10 โมงเช้าตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองคุณผู้ชมเรียกว่าปังมากนะครับ หากย้อนกลับไปนะครับในปี 2025 น้องเบ็คกี้นะครับเคยร่วมสัมผัสประสบการณ์นะครับสุด Exclusive กับคอลเลกชันและปรากฏตัวนะครับในงานอีเวนต์ร่วมชมนะครับคอลเลกชันไฟจิวเวลรี่นะครับ Chanel Coco Crush นะครับดีไซน์ใหม่ที่สยามพารากอนมาแล้วคุณผู้ชมตอนนั้นโหปังเช่นกันนะครับ เรียกว่าคุณผู้ชมมารอลุคสวยๆ ปังๆนะครับของน้องเบ็คกี้กันได้ ที่จะมานะครับพร้อมเครื่องประดับนะครับจิวเวลรี่หรูได้เลย เราเชื่อว่าต้องปังอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าน้องเบ็คกี้ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแน่นอน ลุคไหนเธอก็เอาอยู่
อืม
แล้วถ้ายิ่งมากับลุคแบบว่าเครื่องเพชรนะ เราคิดว่าต้องเป็นแบบว่าลุคเจ้าหญิงมาแน่ สวยเกินต้านอย่างแน่นอน ติดตามผลงานของน้องเบ็คกี้กันได้นะ อย่างที่บอกไปว่าเปิดมาก็ปังเลย
อืม
หลังจากนี้ปังต่อเนื่องนะครับ มีทั้งซีรีส์นะ แล้วก็อะไรที่แบบว่าพิเศษพิเศษรอติดตามกันได้ในปีนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องเบ็คกี้รีเบคก้าด้วยนะครับ
ครับผม รอคอยกันได้เลยกับความปังน้องต้องแบบ
จริง
Okay.
สวยเจ้าหญิงอีกแล้วแน่ๆแม
ใช่
่
เราคิดว่าเอาไปเลย 100,000 คะแนนล่วงหน้า
โอ้ โอ้โห เลิ
ให้ล่วงหน้าไปเลย
ศ เออต้องให้จริงๆนะคะทุกคน
เพราะสวยจริงนะ
จริงจ้า อ่ะไปสวยๆกันต่อปังๆกันต่อโหวันนี้เสิร์ฟแต่ข่าวความปังจริงๆ
Okay.
ครับ
นะแม่นะคะ กับสาวสวยคนนี้ค่ะ น้องเบสคำสิงค่ะทุกคนค่ะที่ยังคงเรียกว่าปังกันแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นนางเอกละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม ประกบคู่กับพี่แจมรชตะค่ะ ก็ปังพาเรตติ้งตอนจบเท่าไหร่นะแม่
7.5 นะ
โอ้โหเยอะไหมเยอะนะ
เยอะแต่เขามีตอนหนึ่งที่ว่าสูง 7.8 นะ
อืม
ปังต่อเนื่อง
จริง อันนี้คือต้องยอมเลยเนาะ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่เรตติ้งคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนค่ะ และจะต้องบอกว่าพอเปิดต้นปี 2026 มาค่ะ น้องก็ประเดิมความปังอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ กับโปรเจกต์เพลงล่าสุดของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เขากำลังจะมีซิงเกิลนะแม่ที่ชื่อว่าไม่เชื่อใจใครอีกแล้วค่ะทุกคน
ครับ
และแน่นอนว่านางเอก MV คนนั้นก็คือ
แตนแตนแตน
แตนแตนแต น ไหนแตนแตนแตน ก็คือน้องเบสคำสิงของเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งพี่เจนนี่เนี่ยก็ได้มีการ confirm ด้วยนะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลด้วยก็บอกว่า confirm เบสคำสิงนางเอก MV เพลง ไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว รับชม 9 มกรานี้นะคะ นี่เลย ทุกคนโหเอาจริงๆ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ ที่จะได้เห็นน้องเบสนะคะ เป็นนางเอก MV นะจ๊ะ นอกจากนี้ค่ะ พี่เจนนี่เนี่ยยังมาคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะ บอกว่าเพลงแรกของโปรเจกต์นะคะ รอชม แฟนๆ ก็ยิ่งโอ้โห มารอชมกันแบบเพียบเลยแม
จ่ริงเราก็รอชมนะ
โอ้ยจริงๆอ่ะอยากดูเหมือนกัน เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ได้ฟังน้องร้องแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห เสียงมันบาดจิตบาดใจมาก
อืม
แล้วถ้าได้ acting ในเรื่องของการแสดงของน้องเบสมาอีกล่ะ โอ้โห บวกกับเสียงร้องของพี่เจนนี่ คุณค่ะ นึกดูว่าน้ำตาพวกเราจะตกในขนาดไหน
ครับ
หรือว่าจะมีน้ำตาไหลแบบไม่หยุด ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ งานนี้แฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงด้านเพื่อนสนิทของน้องเบสนะคะ อย่างน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ ก็มาด้วยเช่นเดียวกัน น้องก็บอกว่าเลิศมากครับ นี่เลยค่ะ ทุกคน น้องก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักที่เราได้เห็นกันนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอะนางเอก MV เรารู้แล้วว่าเป็นใครหลายๆคนก็อุ๊ย
ครับ
แล้วพระเอก MV ล่ะ ใครอะ
รอลุ้นนะ
ใครอะ <laughs> อุ๊ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็แบบอุ๊ยหรือว่าจะเป็นนะคะ เพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นพี่พระเอกคนนั้นหรือว่าจะเป็นคุณสามีของพี่เจนนี่
อืม
<laughs> คอมเมนต์กันแบบไปเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งก็เป็นไปได้หมดแหละ แต่ว่าคนที่รู้จริงๆก็คือพี่เจนนี่ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเฉลยทุกคนค่ะ เอ๊ะหรือว่า จะไม่มีพระเอก MV
อ่า
จะเป็นนางเอก MV ที่แบบสวย strong ฉันเสียใจแล้วแต่ฉันลุกขึ้นมาใหม่ได้ หรืออะไรยังไงจะเป็นสายยูริหรือว่า
อ่า
จะเป็น <laughs> น้องเบสกับพี่เจนนี่ <laughs> สรุปเป็นคุณบูมมาเล่นเองใดๆนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะ 9 มกราคมนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าอีกไม่กี่วันแล้วค่ะจะได้รู้แล้วว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงน้องเบสจะโห ทำให้พวกเราเสียน้ำตาได้ขนาดไหนแล้วเพลงนี้จะบาดลึกเข้าไปยังไง
ครับ
อะไรใดๆ 9 มกราคมนี้นะจ๊ะฝากรอติดตามกันด้วยค่ะ
แล้วก็มาปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวดีกว่าครับคุณผู้ชมเรียกว่าประกาศออกไปแล้วอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้นะครับว่าน้องลิซ่าเตรียมมีผลงานการแสดงเรื่องใหม่มาให้ได้ชมกันด้วยการร่วมแสดงบทนำนะครับภาพยนตร์เป็นครั้งแรกกับเรื่องไทโกนะครับแนว
Okay.
action thriller ระดับโลกเรื่องใหม่ของ Netflix นะประกบกับนักแสดงดังอย่างดอนลีแล้วก็อีจินอุกคุณผู้ชมเรียกว่าปังมากนะแค่นักแสดงบอกเลยว่าว้าวมากนะล่าสุดนะครับมีการเดินหน้าเข้ากองถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่มาคู่กับกองถ่ายนั่นก็คือ food support ครับจากเพื่อนพ้องคนสนิทแล้วก็แฟนคลับโดยครั้งนี้นะครับน้องลิซ่าได้ถ่ายภาพแล้วก็มีการลง IG Story ของตัวเองนะครับพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็บอกเลยว่าน่ารักไม่ไหวนี่กับภาพนี้นะ ปังมากนะเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็น
อืม
food support ที่น่ารักมากนะคุณผู้ชมโดยทางนั้นนะครับมีจากทางทีม makeup นะครับมีจากเพื่อนนักแสดงจากทางหลุยส์วิกตอร์นะครับรวมไปถึงเพื่อนซี้อย่างมินดี้ไอดอลนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออีก3สาวสวยนั่นก็คือเจนนี่จีซูแล้วก็โรเซ่นะครับจากแบ็คพิงค์นั่นเองเห็นภาพแต่ละภาพที่น้องลงไปนะเป็น food support ที่น่าทานเหมือนกันนะและที่สำคัญเป็นกำลังใจดีๆจากคนที่เรา ก็เรียกอะไรเป็น support ให้กันละกันนะครับแล้วก็แฟนคลับด้วยคุณผู้ชมยังไงเราเชื่อว่าหลังจากนี้นะทุกเส้นทางของน้องลิซ่านะต้องมีการ
อืม
support มากมายอย่างแน่นอนรวมไปถึงแฟนคลับได้เห็นนะก็ใจฟูไม่ไหวและที่สำคัญนะครับรอติดตามผลงานของน้องลิซ่ากันได้เราเชื่อว่าเรื่องนี้นะปังแน่นอนและอาจจะเป็นบทบาทที่แบบว่าทุกคนอยากเห็นนะ
อืมอืม เนาะ
รอติดตามมันได้นะครับกับไทโกนะอยากดูแล้วเหมือนกันคุณผู้ชม
เนาะแล้วทุกคนดูแบบอ่านบทดูบทกันแบบ
ใช่
ดูแบบจริงจังมากแสดงว่าเรื่องนี้ต้องเข้มข้นแบบสุดๆแน่นอนนะคะ โอ้โหแล้วปีนี้เนาะน้องก็โพสต์รูปแบบรัวๆให้พวกเราได้เห็นกันทุกแบบอิริยาบถเลยน่ารักมากมีทั้งสวยหวานใช่ไหมมีทั้งสวยแซ่บ
จริง ครับ อืม
ซนก็มีค่ะทุกคนค่ะคือแบบมีทุกอย่างเลยอะสำหรับน้องลิซ่าของเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากเลยที่น้องลงรูปให้เราเห็นได้แบบรัวๆเลยนะแม่ที่สำคัญชอบมากชุด
จริง
3 2 4ใจโอ้โห
อ่า
ชุดนั้นนะพี่ love มากเลยนะจริงๆ สวยเนาะแล้วสวยมาก body น้องอะแม่คือแบบสุดยอดมากนี่คือคนที่ดูแลตัวเองอย่างดีจริงๆนะคะ
ครับ เอาอยู่ทุกลุคด้วยนะ
เอาอยู่ทุกลุคจริงแม่สวยหมดเลยอะ
ใช
แล้วแบบลุคน่ารักน่ารักก็คือเอ้ยน่ารักจังเลยต้นลิดก็คือเป็นแบบต้นลิดอะเออพอจะสวยแซ่บก็ลิซ่าเออน่ารักน่ารักกันไปนะคะก็หวังใจ
่ อ่า
Okay.
ว่าน้องจะลงรูปอีก
ใช่เพราะว่าลงรูปทีไรทำให้ทุกคนแตกตื่น
อืมจริงจริงค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่ารักอันนี้แบบแสบๆซนๆเอ
ครับ
ออ่ะแล้วมาปิดท้ายรายการค่ะทุกคนค่ะ
Okay.
กับหนังดีหนังแรงแห่งปีนี้นี่เลยครับผมกับปอบดิบดิบค่ะทุกคนค่ะฉายแล้ววันนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์นะทั้งไทยและสปปลาวนะจ๊ะ ไปดูกันได้นะทุกคนก็เป็นหนังที่เรียกว่าเฮฮาต้อนรับปีพาคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนคุณแฟน
ครับ
จะพากิ๊กไปไหมแม่น่ะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
เพราะไม่มีเออ
คือไปดูกับใครก็ได้สนุกหมดค่ะทุกคนค่ะเนาะและที่สำคัญใครที่อยากเจอพระเอกของเรานะคะ
จริง
รวมไปถึงน้องๆทีมหมอนทองเนี่ยก็สามารถที่จะไปเจอกันได้นะจ๊ะเป็น Major Star Roadshow ค่ะทุกคนค่ะ อย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 6 มกราคมนะคะ รอบเวลา 11 โมงค่ะ โรง 2 เมเจอร์ฉะเชิงเทราที่บิ๊กซีฉะเชิงเทราค่ะ จะได้เจอกับพระเอกของเรานะคะ น้องแชปวรากรค่ะ พร้อมด้วยน้องๆทีมหมอนทองวิทยานะคะ มีน้องเตน้องนาว น้องตังกิ้วค่ะ แล้วก็อาจารย์สกลด้วย เอาสินี่เขาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งกันไปหมดแล้วนะแม่
ครับ
รวมไปถึงในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ ที่โรง 2 เมเจอร์แปซิฟิกพาร์คศรีราชาค่ะ EGV ศรีราชานะคะ ก็จะได้เจอทัพขบวนนี้ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีพี่รุ้งค่ะ เป็นพิธีกร
อืม
ความสนุกมีแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกันไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่คิดถึงตำนานปอบหยิบ ใครที่คิดถึงป้าหน่อยณัฐนีโหแล้วก็หลาย ๆ เสียงก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าป้าหน่อยเนี่ยสวยยังไงก็คือสวยอย่างนั้น คือเป็นตำนานจริง ๆ นะแม่
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเป็นการกลับมาในรอบ 14 ปีนะคะ ในบทปอบของป้าหน่อยด้วยครับ
อืม
จริงๆเนี่ยเชื่อว่ามีหลายคนที่ดูแล้วแบบอุ๊ย เหมือนตอนเราเกิดป้าหน่อยก็หน้าแบบนี้ <laughs> จนถึงตอนนี้เราแก่แล้ว <laughs> ป้าหน่อยก็ยังหน้าแบบนี้อยู่ตลอดจริงๆอะ เอาจริงคือเหมือนป้าหน่อยสตาร์ฟหน้าเอาไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเนาะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ดูป้าหน่อยแล้วก็ย้อนดูตัวเอง <laughs> เราจะต้องนี่ไงดูดีดูเลิศดูปังเนาะให้แบบ ใช่ไหมเป้าหมายต่อไปเราต้องแบบเท่าป้าหน่อยให้ได้ในความแข็งแรงของป้าหน่อยคุณขา
อ่า
ในความสวยคงกระพันของป้าหน่อย
จริง
ใครจะเถียงไหมล่ะว่าป้าหน่อยแบบหน้าเปลี่ยนไปนี่ฉันพูดเลยนะว่าไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมเลยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากไปดูปอบในตำนานนะคะรวมไปถึงอยากรับความสุขกันไปต้อนรับปีใหม่นะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะปอบดิบดิบทุกคนค่ะทุกโรงภาพยนตร์ฉายพร้อมกัน2ประเทศนะคะทั้งไทยและสปป.ลาวจ้า
ครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมรายการของเรายังมาทุกวันนะครับติดตามกันได้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาดีก็บ่ายๆเป็นต้นไปนะครับรอดูกันได้เรามีทาง
Okay.
Facebook com YouTube แล้วก็มีให้รับชมนะครับ daradaily official ทาง TikTok แล้วก็มีเช่นกัน daradaily official คุณผู้ชมมาดูสดๆกันได้แล้วก็มาดูย้อนหลังกันได้แล้วก็อย่าลืมนะไปกดติดตามทุกช่องทางของ daradaily นะเรามี IG มีทาง
จ้ะ
X ด้วยรวมถึงทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง
อืม
LINE นะไปอัปเดตข่าวการบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ
อืม ครับผมมันก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอให้ทุกคนมีกำลังจิตกำลังใจในการทำงานเนาะ
Okay.
ครับ
มาทำงานวันแรกก็ขอให้มีเรี่ยวแรงในการทำงาน <laughs> หลายๆคนอาจจะค่อยแบบมีไฟในการทำงานแต่ไฟนั้นเป็นไฟกระพริบที่ลิบหลี่ <laughs> ขออนุญาตเติมไฟให้แล้วกันนะคะจะได้มีแรงในการทำงานนี่ไงเผลอแป๊บเดียวเนี่ย
อืม กี่โมงอะ
บ่าย 2:30แล้วแม่
มา ใกล้แล้ว
เดี๋ยวก็ใกล้ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วเหรอไปทำงานกันต่อ
อ๋อ โอเคส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะก็ไปชาร์จแบตกลับมาแล้วน้องก็ขอให้มีกำลังจิตกำลังใจในการทำงาน ไปชาร์จแบตกันมาแล้วกลับกันมาแล้วนะคะจากการท่องเที่ยวคราวนี้ก็ถึงเวลาในการชดใช้กรรม
วันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ